สวัสดีทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ในแบบอีเกียนะ ตอนนี้กลางคืนนี่คือสีแดงแป๊บเลยนะ แดงแต๊กแต่เลยนะทุกคน ช่วงนี้คืออันตรายที่แน่คืนนี้ คืนนี้มันไม่เหมาะกับพวกเรา แต่ตอนนี้มีเพื่อนมาเราเลยมาหาบ้านเขาสักหน่อย เพราะว่าเราคิดว่าที่นี้ดูปลอดภัย ปลอดภัยแน่ๆอะ ก็แน่ก็ได้ หนูการคือหมอกแจ๋เลยทุกคน แดงแจ๋มาก โอ้โห อยู่ใกล้ตรงนี้เลยเหรอ
อย่ารับลงไม้ ไม่คนนึง
เฮ้ย ตอนนี้ทุกคนเพื่อไม่ให้เราอยู่ด้วย เดี๋ยวเราก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว ถ้าเกิดเขาตายอ่ะ เราทุกคนต้องพูดว่า ทุกคนต้องพูดว่า ยอโช เออไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องพูดว่าบอกข้าว มีคนจีนด้วยเปล่าอ่ะ
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
เฮ้ยคนต่อยพวกเรา อย่าทำร้ายผม ผมเป็นลูกค้า เดี๋ยวผมแจ้งตำรวจ วิ่งเร็วเกินไปไหม นี่แน่หนีไว้ก่อน
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
มีคนหนึ่งตายแล้ว เราอยู่กับคนจีนเปล่า คนเกาหลี คนญี่ปุ่นก็ได้ ช่วงนี้เราไม่ค่อยสบายกันนะทุกคนแต่เราคงเล่นเกมต่อเพราะเราฝืน โอ้ยดินสอโอ้ยอยากได้ทันทีเลยดินสอสุดที่รักของพวกเรา เราจะอยู่ด้วยกันกับเพื่อน
พี่มามันนอนอยู่คนเดียว พี่มาโอ้โหตัวทรมานจะตาย พูด พี่มามันนอนอยู่คนเดียว จริงดี
โอเคตอนนี้พวกเราได้อยู่ที่อยู่กับเพื่อนแล้วนะแต่เรามาถึงแต่เราจะเปิดทีวีให้เขาอ่ะ บ้านอยากให้บ้านเขา ดูรวยๆหน่อย
อย่าพูดเรื่องเสียงดัง ไม่อย่าเบียดลูกสาว นอนกาแฟ รู้เรื่องไหม
อืม โอ้พวกเราต้องไปหาไม้อะ เราจะแอบกินนะทุกคน เราจะแอบกิน เรารีบพยายามจะเก็บนะ ทุกคนเมื่อกี้เราหยิบอาหารจากบ้านเขามาแล้วอีเกียมาเฉยๆเลย ถึงเราเนี่ยก่อน นายเราได้อาหารเยอะแล้ว เราหมดแล้วนะตัวล่ออาหารอะ วันนี้เรามาเล่นแบบนี้ ในอีเกีย5 วันเลยดีกว่าไหม อุ้ยหิวพอดี ว้ายเฮ้ยอีเกียอะไรอะไม่เคยเห็นเลย อีเกียอะไรอะ เราตายแน่ทุกคน
Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
เราล่อตัวอีเกียตัวนี้มันคืออะไรกัน อะไรอ่ะอีเกียตัวนั้นคืออะไรอ่ะว้าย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 เห็น ว้าย
The store is now closed.
ว้ายเห็นอะไรไม่เคยรู้มาก่อนเลยอีเกียอะไรอ่ะทุกคน อีเกียเหมือนคนเลยอ่ะเหมือนคนเป๊ะ สมจริงด้วย
Excuse me, the store is now closed.
เฮ้ยมันชอบมันจะคิดว่าเราจะต้องตาย เออตายก่อน เราต้องตายก่อน โอเคเราเกิดใหม่ละถือว่าอีเกียตัวแปลกๆนี้มันไม่มานะ ขนลุกเลยอ่ะโอ้โห ขนแขนเราขึ้นปั๊บเลย ขึ้นมาเลย
Store is now closed.
เฮ้ย
Exit the building.
เฮ้ย
The store is now closed. Please exit the building.
คืออะไรอ่ะ
Store is now closed.
Boss?
Please exit the building.
บอสอะไรอ่ะทุกคนเราไม่รู้เลยอ่ะ อีเกียตัวแปลกๆนั่นหน้าตาคล้ายคนเป๊ะเลยอ่ะ เดี๋ยวเชื่อเราต้องได้มันมาเยอะแน่ๆกินกล้วยก่อนสุขภาพร่างกายของพวกเรา เราจะไม่ผิวปากหลอกล่อแล้วนะถ้าเราไม่ได้อยู่ที่ซ่อน เฮ้ยอีเกียตัวนั้นที่เราเห็นนี่มันคือตัวอะไรกันแน่เนี่ย เราก็ขโมยอาหารแต่ละที่ในอีเกียมาเป็นของพวกเรา กินไม่หมดกินหมดเลยนะ แต่อีเกียตัวนั้นน่ากลัวที่สุดแล้วนะ เรารู้สึกอีเกียตัวนั้นน่ากลัวมากเลยอะ เกียอะไรไม่เคยเห็นเลยอะ ไม่เคยเพิ่งเห็นชีวิตแรกเลยนะ แต่ว่าเราเคยเจอในคลิปพี่แป้งนะเนี่ยทุกคน พี่แป้งเราเคยเจอนะ เราเคยเจอในคลิปของช่องพี่แป้งนะไปดูได้เลย แต่เราก็ไม่รู้นะ แต่เราไม่รู้เลยอะว่าอีเกียจะ แต่ว่าเราเพิ่งสังเกต แต่ว่าอีเกียตัวนั้นเดินช้ามากเลยแหละทุกคน ก็แปลว่าคือกลางคืนนี้ก็คือมันไม่แดงขนาดนั้นนี่มันไม่ได้แดง แต่เราเจอผู้เล่นคนหนึ่งแต่เราอยากไปรบกวนเขาเลยเขากำลังหาที่อยู่ มาทุกคนเดี๋ยวพวกเราจะไปอยู่ที่อื่นกันเมื่อกี้ตัวละครเราละเมอ อีเกียตัวนั้นน่ะ อีเกียตัวนั้นน่ากลัวมากเลยทุกคน พนักงานตัวนั้นน่ากลัวมากเลยอะ แต่มันเดินช้านะ แต่เราคิดว่าที่มันวิ่งเร็ว เนี่ยมันน่าจะเป็นกลางคืนสีแดง เมื่อกี้เราเห็นบอสด้วยนะเนี่ย เราเอารูปปั้นหรือว่าเราวาง พนักงานตัวนี้ตัวสูงมากเลยอะ เราเผาพิธีตัวบอสแล้ว อีกแล้วอยู่ใกล้พวกเราเกิน
ทำอะไร
เนี่ยเราเล่นมากี่วันแล้วเนี่ยถามจริงเถอะ
หนูจะทำอะไร
เดี๋ยวจะมากินข้าวค่ะแม่
อะไรอ่ะ
เฮ้ยใครวางอาหารไว้ตรงเนี้ยขอบใจนะ
ช่างบอกให้ ให้น้ำ
มีอะไร อัดคลิปอยู่ป่ะ
อัดคลิปอยู่นะครับ
มีกล้วยแจกไหม
น้องมันจะจับน้ำมันไปดูตาทำอะไรมั่ง
กินไม่ได้ตรงนี้
ทุกคนเราลืมบอกเลยนะเมื่อคืนเราไปดูสควิดเกมซีซั่น1มาสนุกมากเลยอะทุกคน สนุกมากเลยอะ ทุกคนลองไปดูได้เลยนะ สนุกจริงด้วย แต่เราอยากมีบ้านต้นไม้จริงๆนะเนี่ย อยากมีบ้านต้นไม้อะ เฮ้ยทุกคนตัวละครเราติดบั๊ก โอ้ยตายแล้วมืดทันที แต่เรายังมีเหลี่ยมเหลี่ยมอยู่นะ เรามีวิธีเหลี่ยมเหลี่ยม เราเหลี่ยมมากเลยทุกตอนนะ
น้องไม้เอานี่ไปให้บ้านยายเล็กให้หน่อยสิ ไปเคาะตรงหน้าต่างเรียกใครก็ได้ ไปเรียกข้างบ้านนะข้างหน้าต่างนะ
อย่าหมามีตี้เหรอแม่
นะ ใครก็ได้
หมามี
ใครก็ได้ที่บ้านนั้นน่ะยายเล็กยายเพลินอะไรก็ได้
ทุกคนจะบอกแม่เรารับใช้ว่าเราไปเอา ขนมสายไหม ไปให้บ้านข้างๆยายเพลิน ยายเล็ก นะ ยายเพลินเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ยายเพลินดีกว่า เขาว่ายายเล็กกับยายเพลินน่าจะอยู่บ้านเดียวกันแน่ๆแต่เราไม่รู้ว่าเขาอยู่บ้านเดียวกันหรือคนละหลังกัน เดี๋ยวเราจะเรียกเขายายเพลินนะ เดี๋ยวเราไปเรียกแบบเป็นชื่อจริงๆ ยายเพลินครับ เฮ้ย ทุกคนเราได้อยู่ที่ใหม่ๆแล้วนะ เอาล่ะทุกคนจบแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะไว้สำหรับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆ กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องของพวกเราด้วย เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพวกเราจะมาเล่นแบบ เราจะลองมาเล่นอีเกียอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอีเกียที่เราจะมาเล่นรอบหน้ามันจะไม่มีพลังงานมันกลายเป็นตัวบอสทั้งหมดสีดำแล้วจะมีตัวบอสหัวมันเป็นรูปบอล bye bye แต่เราเคยเล่นน้ำเซิร์ฟนี้